แค่ หกสิบแปด วินาทีผลิตแมลงสาบไซบอร์กได้หนึ่งตัว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน แมลงสาบอะหรอ นักวิจัยที่สิงคโปร์ได้พัฒนาสายพานประกอบแมลงสาบไซบอร์ก โดยเอาแมลงสาบมาดากัสการ์มาติดเป้สะพายอิเล็กทรอนิกส์ สามารถควบคุมการเดิน หยุด เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาได้ผ่านรีโมทควบคุม แต่เมื่อพูดถึงแมลงสาบฟังดูแล้วน่าขนลุกใช่ไหม แต่ความจริงแล้วเป้าหมายของแมลงสาบไซบอร์กคือการใช้ช่วยค้นหาผู้รอดชีวิตใต้ซากอาคาร เพราะแมลงสาบสามารถมุดเข้าไปในที่ที่หุ่นยนต์ทั่วไปไม่สามารถเข้าถึงได้ ระบบนี้ใช้แขนกลกับกล้องช่วยติดตั้งอุปกรณ์ จากที่เคยทำมือใช้เวลาเกือบชั่วโมง ตอนนี้เหลือเพียงแค่ หกสิบแปด วินาทีต่อหนึ่งตัวเท่านั้น และที่สำคัญแมลงสาบไซบอร์กเหล่านี้ยังสามารถทำงานได้ดีเหมือนเดิม ใช้พลังงานน้อยลง และสามารถถอดอุปกรณ์ออกได้ด้วย แมลงสาบไซบอร์กชื่ออาจดูไม่น่าฟัง แต่จุดมุ่งหมายของมันคือการช่วยเหลือผู้ประสบภัย แล้วคุณคิดว่าเทคโนโลยีนี้เป็นยังไงบ้าง ลองแชร์ความคิดเห็นกันได้นะ